ขนมฝักบัวดอกอัญชันของเราค่ะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ ตรงกลางอ่ะนุ่ม แต่ขอบขอบอ่ะกรอบ เนี่ยเป็นคุณสมบัติพิเศษของแป้งสูตรนี้ที่เราใช้นะคะ ก็คือตรงกลางมันนุ่มๆนะ กินเข้าไปมันจะไม่ใช่แข็งหมดทั้งอันนะคะ แต่ขอบขอบอ่ะ มีความกรอบอ่ะ คืออันนี้วางไว้ประมาณสักสิบกว่านาทีแล้วนะคะ ก็ยังกรอบอยู่เลยนะ หมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำไปขายนะคะ มันก็จะคงความกรอบไว้ได้นานนะ เดี๋ยวจะขอฉีกดอกนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ ลักษณะมันจะมีแบบซ้อนกันเป็นชั้นๆๆๆเหมือนกับดอกไฮเดรนเยียเลยนะคะ คือแบบข้างในมันนุ่มฟูมากเลยใช่ป่ะ นุ่มๆหยุ่นๆนะคะ ในขณะที่ขอบๆเนี่ยมันจะดูกรอบๆนะ แต่ตรงกลางมันนุ่ม เห็นไหมคะว่ามันพิเศษมากๆเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ เรายังคงอยู่ในซีรีส์ขายของตลาดนัดขายอะไรดีค่ะ และเมนูในวันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเมนูที่ต่อเนื่องมาจาก สอง วันที่แล้วนะคะ เพราะเมนูนี้ก็คือ
ขนมฝักบัวน้ำอัญชัน
โอ้โห เปิดยิ่งใหญ่มากทุกคนปรบมือ อ่ะก็มาถึงน้ำอัญชันกันบ้างนะคะ ซึ่งอัญชันเนี่ยมีประโยชน์ด้วยนะ แล้วก็พอเรามาทำเป็นขนมนะคะ มันจะได้สีที่สวยงามเวลาไปวางขาย ลูกค้าต้องเหลียวหลังอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจะได้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วย เพราะว่าเรายังมีเมนูดีๆเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆกันในทุกๆวันเลยค่ะ ถ้ากดไลค์กดแชร์เรียบร้อยแล้ว ให้เชฟแว่นทำให้ดูเลยนะคะ ว่าทำยังไงค่ะ
เตรียมส่วนผสมก่อนเลยนะครับ นี่คือแป้งสาลีครับ ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ แป้งข้าวเหนียวครับห้าสิบกรัมครับ แป้งข้าวเจ้าห้าสิบกรัมครับ น้ำตาลทรายสี่สิบห้ากรัมครับ เกลือสมุทรครึ่งช้อนชาครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกวนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำน้ำตาลเคี่ยวกันเลยนะครับ หัวกะทิรอบแรกที่เราเตรียมไว้นะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ เอามาใส่ในหม้อครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับหนึ่งร้อยกรัมครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามาเคี่ยวกับหัวกะทิได้เลยนะครับ เคี่ยวแค่พอให้น้ำตาลละลายนะครับ ผมไม่ต้องให้มันเดือดนะครับ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆ พอเราสังเกตดูแล้วว่ามันจะไม่มีเป็นก้อนน้ำตาลปี๊บแล้วนะครับ เสร็จแล้วปิดแก๊สเลยครับ เอาแค่พออุ่นพอนะครับ ตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็นลงนะครับ
ก็ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะคะ อย่าใส่ทีละเยอะนะ ทยอยใส่ทีละนิดทีละนิด แล้วก็คนสลับสลับกันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเนียนนะคะ
นี่ครับน้ำอัญชันที่เราเตรียมไว้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับทยอยใส่ลงไปครับ
น้ำอัญชันเวลาเราคั้นมามันจะเป็นสีฟ้านะคะ เพื่อนๆจะทำเป็นสีฟ้าไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้เป็นสีม่วงแบบของเราเนี่ยนะคะ ก็ให้บีบมะนาวลงไปนิดนึงค่ะ อย่าเผลอบีบเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นขนมเราเปรี้ยวนะคะ สีสวยจังเลยอะ
ค่อยๆทยอยใส่น้ำอัญชันลงไปนะครับเพื่อนๆอย่าใส่ทีเดียวหมดเลยนะครับ
เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใส่จนมันครบตามส่วนผสมที่เราให้นะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าถ้าเกิดเนื้อของแป้งเนี่ยมันเหลวๆแต่มีความข้นนิดหน่อยนะคะ คล้ายๆนมข้นหวาน แบบนั้นถือว่าใช้ได้แล้ว ก็หยุดใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเครื่องตีมือนะคะ เพื่อนๆสามารถจะใช้เครื่องตีมือมาช่วยก็ได้ค่ะ
ครับขั้นตอนต่อไปครับกะทิที่เราเตรียมไว้นะครับห้าสิบมิลลิลิตรครับทยอยใส่ลงไปครับ
อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ
เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับเพื่อนๆนำกระชอนมากรองนะครับ
ว้าย สีน่ากินมากเลยค่ะ เป็นสีไลแลกเนาะ
อ่าเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องเขี่ยเอาก้อนๆนี้ลงไปนะครับเพื่อนๆ
เสร็จแล้วก็ไปพักไว้สองชั่วโมงนะคะ
ครับผม
A few moments later.
ลองทอดดูนะครับ
อืม สวย แต่ต้องหมุนหมุนหน่อย มันเหมือนดอกไม้มันบานข้างเดียวเห็นไหมคะ เวลาทอดเราต้องมีตะเกียบอันนึงนะคะ เอาไว้ช่วยแบบหมุนหมุนมัน มันจะได้กลมสวยทั่วทุกด้านนะคะ
เสร็จแล้วครับประมาณนี้นะครับ
เย้ สวยจัง โอ้ เหมือนดอกไฮเดรนเยีย สีม่วง สวยมากค่ะ
เคล็ดลับในการทอดอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ต้องกวนแป้งก่อนที่จะทอดทุกครั้งนะครับว่าเป็นการเพิ่มอากาศเข้าไปในแป้งนะครับเพื่อนๆไม่งั้นมันจะไม่ฟูนะ
คนดูมองไม่เห็น
นี่ต้องกวนกวนแป้งอย่างนี้นะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วก็หยอดครับ
กวนมันด้วยมุกกวนๆได้ไหม
เดี๋ยวจะเดิน
นี่ โอ้ อันนี้สวย เวลาหยอดลงไปแบบอย่าเก๊ๆกังๆนะคะ เอาให้มันเด็ดขาดพรวดเดียวไปเลยนะคะ แต่อย่าเทแรงนะ เดี๋ยวกระจายหมดนะคะ
อ่าเดี๋ยวน้ำมันมันน้อยไปขออนุญาตเติมน้ำมันนะครับ
เหมือนไฟมันแรงฝั่งเดียวเนาะ
อือฮึ
มันจะต้องมีฝั่งหนึ่งไหม้ฝั่งหนึ่งไม่ไหม้ เป็นทุกดอกนะคะ อันนี้อยู่ที่เตาแก๊สบ้านเราหัวมันตันฝั่งหนึ่ง
ระหว่างรอน้ำมันร้อนนะครับเพื่อนๆกวนแป้งรอครับตักมาก็แค่นี้ครับประมาณหนึ่งทัพพีแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็ หยอดครับ
ก็นับไปในใจนะคะ ประมาณ สิบ วิถึง สิบห้า วินะ แล้วค่อยวิทน้ำมันนะคะ ช่วงแรกๆอย่าเพิ่งวิทน้ำมันนะ ก็ปล่อยให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ
อ่าประมาณนี้นะแล้วก็วิทได้เลยครับ
อุ๊ย อันนี้น่ากินอ่ะ ตากล้องจอง
ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ไม่ได้ใส่ผงฟูเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใส่ครับ
แต่ก็ยังฟูสวยเลยเนาะ
อือฮึ
มันขึ้นอยู่กับเราหมักแป้งด้วยนะคะ เพื่อนๆ ยิ่งหมักแป้งนานยิ่งดีนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขนมฝักบัวดอกอัญชันของเราค่ะ น่ารับประทานจังเลยอ่ะ คือแบบไม่เคยเห็นมีใครขายเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำไปขายนี่บอกเลยว่าต้องขายดีแน่ๆนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ซ้ำใครเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่ามันกรอบหรือเปล่านะคะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ ตรงกลางอ่ะนุ่ม แต่ขอบๆอ่ะกรอบ เนี่ยเป็นคุณสมบัติพิเศษของแป้งสูตรนี้ที่เราใช้นะคะ ก็คือตรงกลางมันนุ่มๆนะ กินเข้าไปมันจะไม่ใช่แข็งหมดทั้งอันนะคะ แต่ขอบๆอ่ะมีความกรอบอ่ะ คืออันนี้วางไว้ประมาณสักสิบกว่านาทีแล้วนะคะ ก็ยังกรอบอยู่เลยนะ หมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำไปขายนะคะ มันก็จะคงความกรอบไว้ได้นานนะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะไปวางขายเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยว่า เอ้ย วางไว้แป๊บเดียวแล้วมันจะแฉะ มันจะเหี่ยวนะคะ
Okay.
เดี๋ยวจะขอฉีกดอกนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าลักษณะมันจะมีแบบซ้อนกันเป็นชั้นๆๆๆเหมือนกับดอกไฮเดรนเยียเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆเห็นอะไรไหม คือแบบข้างในมันนุ่มฟูมากเลยใช่ป่ะ เออ มันดูแบบนุ่มๆหยุ่นๆนะคะ ในขณะที่ขอบๆเนี่ยมันจะดูกรอบๆนะ แต่ตรงกลางมันนุ่ม เห็นไหมคะว่ามันพิเศษมากๆเลย อ่ะ มาชิมกันนะคะ อืม เฮ้ย โคตรฟินเลยอะ ไม่รู้จะพูดอะไรอะ ข้างในมันนุ่มมาก เหมือนกินขนมอะไรนะ ขอนึกแป๊บ เพื่อนๆเคยกินขนมครกที่มันเป็นใบเตยไหม เนี่ย ข้างในมันอะเป็นอย่างนั้นเลย เพื่อนๆเห็นแบบที่มือฉันจะมีแบบน้ำมันติดอยู่อะ แต่ว่าพอกินเข้าไปไม่ได้รู้สึกเลี่ยนเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเราใช้น้ำมันบัวในการทอดนะ มันจะคงความหอมของขนมเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ หืม เหมือนเค้กนุ่มๆอ่ะ อร่อยมาก เออ ใบเตยกับมะพร้าวอ่อนว่าอร่อยแล้ว คือเจออันนี้นี่คือแบบใบเตยกับมะพร้าวอ่อนเอาไปอย่างละสิบเต็มสิบนะ อันนี้เอาไปร้อยเต็มสิบ อร่อยจริงๆไม่ติงนังนะคะ ลองมาทำทานดูนะเพื่อนๆนะ ข้อสำคัญคืออย่าลืมหมักแป้งไว้นะคะ ต้องมากกว่าสองชั่วโมงนะ อันนี้รู้สึกจะหมักไปสี่ชั่วโมงเลย โอเค ทีนี้เรามาดูต้นทุนกันดีกว่านะคะ
ครับสำหรับต้นทุนนะครับ แป้งสาลี หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ อยู่ที่ สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ครับ แป้งข้าวเจ้า ห้าสิบ กรัม อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ แป้งข้าวเหนียว ห้าสิบ กรัม สองบาทห้าสิบ สตางค์ครับ เกลือครึ่งช้อนชา ตีไปอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ น้ำตาลทราย สี่สิบห้า กรัม อยู่ที่ เก้าสิบเก้า สตางค์ครับ น้ำตาลโตนด หนึ่งร้อย กรัม อยู่ที่ สามบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ กะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ อยู่ที่ สิบบาทห้าสิบ สตางค์ครับ ดอกอัญชัน หนึ่งถุงซื้อมา สิบ บาท เราตีให้ไปคร่าวๆว่าใช้ไป สิบ บาทเลยนะครับ
จริงๆคือใช้ไปแค่หนึ่งในสามของถุงเองนะ
ใช่ แต่เรา
ต้นทุนจริงๆน่าแค่ประมาณ สามสี่ บาท
อืม แต่เราตีเผื่อไว้ สิบบาทนะ
ตีเผื่อไว้ให้เลยนะคะ
อ่าฮะ รวมแล้วราคาต้นทุนเซตนี้จะอยู่ที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ครับ
อืม ทำได้ทั้งหมด สิบเจ็ด ชิ้นนะคะ
ทำได้ สิบเจ็ด ชิ้น ถ้าเกิดขายหมด สิบเจ็ด ชิ้นจะอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทนะครับ
อืม ตีซะว่าชิ้นละห้าบาทนะ
อ่าฮะ เซตนี้เราจะได้กำไรอยู่ที่ ห้าสิบบาทยี่สิบแปด สตางค์ครับ
โอ้ เกินเท่าหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่
อืม ก็คืออะไรก็ตามที่เพื่อนๆทำแล้วกำไรมันเกินเท่าหนึ่ง ทำไปเลยนะคะ แล้วที่สำคัญสูตรเนี้ยเราใส่กะทิน้อย มันจะทำให้เพื่อนๆเก็บไว้ได้นานไม่เสียนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆตีแป้งวันนี้นะคะ อาจจะตีวิธีเดียวเยอะๆเลย วันนี้ทอดไปขายไม่หมดไม่เป็นไรเก็บไว้ เข้าตู้เย็นไว้วันรุ่งขึ้นไม่ต้องไปตีแป้งใหม่นะคะ แต่ว่าต้องคนแป้งให้มันเกิดฟองอากาศเนาะก่อนทอดนะคะ
อือฮึ
อย่างที่เชฟแว่นทำให้ดูนะ จะมีการคนๆเพื่อเรียกให้อากาศเข้าไปข้างในนะคะ หลายๆคนแบบเอาไปลองทำแล้วแบบ เอ่อ ทำไมเขาทำแล้วมันไม่ฟูนะคะ ก็คือก่อนทอดจริงอ่ะ คุณจะต้องคนเพื่อเรียกอากาศเข้าไปในแป้งด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนที่เราผสมเราจะตีแป้งไปรอบหนึ่งแล้วก็ตามนะ แต่ก่อนที่จะทอดอ่ะนะคะ ก็ต้องตีแป้งอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ อยากให้เราทำเมนูอะไร คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามช anel นี้ไว้นะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเมนูต่อๆไปด้วย เพราะว่าเรายังมีเมนูดีๆมาฝากเพื่อนๆกันทุกๆวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ